สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาตำส้มตำทะเลกันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีพริก มีกระเทียม มีมะเขือเทศ มีมะนาว มีเส้นมะละกอ แล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็ชูรส ปลาร้า น้ำมะขามเปียก น้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ
อ่ะ ขั้นตอนค่ะ
ตามกันไปเลย ใส่พริกสองเม็ดอ้วนมาก ตำ กะบีบี เสร็จแล้วก็จะใส่ น้ำมะขามเปียก ใส่หนึ่งช้อนพอนะ
ไม่ถึงหนึ่งช้อนหรอกลูก
ครึ่งช้อนเนาะ
แต่มันเปรี้ยวมาก
ค่ะ ปลาร้านี่ก็เอาหนึ่งช้อนหรือว่าสองช้อนก็ได้ เดี๋ยวหรรษาลองใส่หนึ่งช้อนก่อน ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวใส่สองช้อน ช้อน
เอ้า
นะคะ ใส่เยอะไปหน่อย เดี๋ยวลองชิมน้ำกันดูก่อนนะคะ
บีบมะนาว เอาวางไว้ตรงนี้
ขอเติมปลาร้านิดนึงนะคะ อีกหนึ่งช้อนนะคะ พอแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เส้นมะละกอเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน อืม โอเคค่ะ ได้เสร็จแล้วค่ะ ใส่กุ้งกลับไปก่อนค่ะ เส้นมะละกอจะเหลือหมดแล้วก็คลุกให้มันหมดเลย ก็ไม่ต้องตำแรงมากนะคะ เบาๆพอ เดี๋ยวชิมสักนิดนะคะ
เป็นไงคะ
โอเคค่ะ
อ่ะ ฝากมาฝากแม่ไว้ อ่ะ
เทเลยนะคะ
เทใส่จานที่อะไรไว้คะ จานที่จัดไว้ใช่ไหมคะ
หนักมากค่ะ โอ้ส้มตำหดนิดนึงค่ะ โคตรหนักค่ะ
อ่ะเขี่ยเข้าไปค่ะ โอเค
ตักไปนั่งกินกัน
อ่า โชว์หน่อย โชว์ส้มตำหน่อย โอ้โห อาชิมหน่อย ชิมหน่อย ชิมหน่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ส้มตำเนี่ย ให้มีไขมันต่ำแถมยังช่วยบำรุงหัวใจของเรากันด้วยนะคะ บ๊ายบาย